Congratulations ครับผมก็เหมือนเปิดใหม่ grand มากๆทั้งแบบด้านนอกด้านในเลยครับผมก็อยากให้ทุกคนที่แวะเวียนกันมา ก็มีแบรนด์ beauty ต่างๆแบรนด์แฟชั่นต่างๆแบรนด์อาหารด้วยแบรนด์เสื้อผ้าก็แวะกันมาได้ครับผม
อ่า
อ่าถามเรื่องเราหน่อย
อนุโมทนาบุญด้วยเป็นยังไงบ้างกับการพอสึกแล้วได้ยุงมาเต็มตัวเลย
ก็ก็หนักเหมือนกันแต่แต่ยุงก็รู้งานนะเพราะว่ายุงเว้นหน้าให้เลย
ยุ่งกับลูกงาน
เหมือน
อ๋อเว้นเว้นเว้นที่หน้าเหรอ
เว้นหน้าไว้เออ
เว้นเว้นแค่หน้าให้แต่ทั้งตัวก็คือเป็น
ตัวคือไปเลย
ไปหมดเลยครับ
ตัวลาย
คือมันยังไงมันมันเป็นเป็นแบบเป็นตุ่มเป็นอะไรอย่างเงี้ยเลยเหรอ
ใช่คือคือเหมือนเหมือนตอนที่อยู่วัดป่าครับผมคือผมมันแพ้ยุงอยู่แล้วแต่ว่าก็รู้สึกว่าอ่ะก็ก็กัดบ้างไม่กัดบ้างแต่พอเหมือนวันสุดท้ายที่ก่อนจะกลับพอดีครับผมเหมือนเหมือนตอนนั้นน่ะคือ
เออ
overdose เพราะว่ากัดเยอะเกินแล้วมันก็เลยแบบเผลอขึ้นทั้งตัวเลย
ไม่พี่ถามจริงว่าเราโดนกัดขนาดนั้นเลยหรือว่ามันแพ้มันจนลาม
คือเหมือนเหมือนถ้าถ้าถ้าโดนกัดน่าจะประมาณแบบไม่เกินยี่สิบนะครับแต่ว่าพอมันแพ้มันก็เลยแบบเป็นจุดๆๆๆเลยถ้า
แต่ที่เราลงมันดูเป็นผื่นแบบ
ใช่ผมยังกลัวตัวเองเลยตอนนี้
เอาเหรอแล้วไม่มีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างพอโดนกัดแล้วมันต่อร่างกายเรา
คือมันคือมันคันมากครับแล้วว่าคุณหมอเขาห้ามเกาเพราะว่าเกามันยิ่งกระจายผื่นมันจะยิ่งขึ้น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 เรื่อยๆ
แสดงว่าตอนนั้นยากันยุงหรืออะไรก็เอาไม่อยู่แล้ว
ไม่อยู่เลยครับใช้หมดเลยยากันยุงทั้งพ่นทั้งฉีดทั้งอะไรก็ไม่รู้จะกินแล้วอ่ะ
ไม่ได้ไม่ได้
หรือว่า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 พี่หรือ
ไม่ได้
กินไม่ได้
ว่าพี่มิวเชื่อว่าห้ามเป็นพระห้ามตียุงเพราะผิดศีลข้อ
บางทาง
ข้อ
ใช่ผิดผิดข้อหนึ่งเลยแล้วคือตามทางก็คือความหนักของการแบบการฆ่ายุงกับการฆ่าวัวอะไรเหมือนกันเลยข้อกันนะครับคือมันห้ามเลยคือในใจก็แบบเหมือนได้แต่ภาวนาไงเจอจิ้งจกก็แบบเอาช่วยกินยุงให้หน่อยนะ
ข้อหนึ่ง ก็กันอ๋อ
อะไรนะ
เขาถึงขั้นอ้อนเขาอ้อนวอน
ส่งเสริมก็บาปเหมือนกันนะ
คุณส่งเสริมให้คนอื่น
นะ
ไม่คือ
ฆ่าแทนคุณ
คือคือ
วัฏจักรเหรอวัฏจักร
วัฏจักรวัฏจักร
วัฏจักรวัฏจักร
เป็นวัฏจักรเป็นระบบ
วงจรชีวิต
เออ
นิเวศ
เขา
เป็นระบบนิเวศ
ไม่ ตั้งแต่เรียนมาไม่เคยเห็นจิ้งจกกินยุงนะ
คุณไปบอกจิ้งจกไม่
ไม่กินเหรอ
ไม่กิน
ได้
เอาเหรอเอาแมงมุมก็ได้แมงมุม
<laughs>
กินอยู่โอ้ช่วยชักยาเยอะๆหน่อย
อะไรวะเนี่ย
เออ
แล้วเป็นไงบ้างมันมันพอพอสึกมาปุ๊บงานเราก็พร้อมทำงานเลย
เราก็พร้อมทำงานเลยครับผมแต่ผมไม่รู้จะพร้อมหรือเปล่า
เพราะ
ก็หล่อนะ
แต่ว่าเปลี่ยนนะเปลี่ยนเป็นลุค
เพราะ
เปลี่ยนเป็นลุคใหม่แต่คิ้วขึ้นไม่ทันเลยนะ
เออ
ถ้าถ้าลบก็คือคิ้วแหว่งเหมือนกัน
รู้สึกมาแล้วเป็นไงบ้างคะความรู้สึกตอนหลังตอนที่เราไปบวชกับตอนกลับมาทั้งโลกแล้วพี่มิว
คือผมอะผมรู้สึกว่าเวลาตัดผมไปอะผมมันขึ้นปกติ
เออ
แต่คิ้วเวลาโกนไปอะมันขึ้นไม่เหมือนเดิมไงก็ไม่รู้
มัน
มันขึ้น
มันต้องเรียน
หายเหรอ
มันขึ้นแค่ก้อนข้างหน้า
ใหม่
เหรอ
คือตรงปลายไม่มีอะ
เออ
ชินกับหน้าตัวเองไหม
ไม่ค่อยชิน
เออ
อย่างเมื่อกี้ไปงานข้างบนมาครับของของไมเออร์
เออ
ก็คือแบบก็จะมีกล้องกล้องแผ่นตามเลยแล้วก็ดูดูมอนิเตอร์หันไปไม่ใช่ใครวะ
เออ
จำหน้าตัวเองไม่ได้จำหน้าตัวเอง
ทำไม จะ
จำได้
ไม่ได้
จะตัวเองไม่ได้เหรอ
ไม่ใช่ปกติเวลาเวลาดูในงานอีเวนต์ผมยาว
เออ
เออ
ๆไอ้บทลูกชิ้นนี่ใครวะ
ไม่ไม่ติดนานแล้วเราไม่เล่นตัวเองสิ
เออ แล้วแล้วตุนชอบไหมคะลุคนี้
หมอเท่ดี
อ๋อ
เขาบอกว่าอยาก
เท่เหมือนฮ่องกงไหม เขาดึงหัวมาเปิดกัน เขาดูเขาดูไฟเสร็จเขาดึงหัวมามึงไม่ดึงหัว
ไปมานี่จิ้นนะเนี่ย
เต้นไม่ได้นะคะ
ไม่ได้ค่ะ
เอาเป็นยังไงบ้างทำทำเสร็จแล้วเรามาทางโลก
ครับผม
เป็นยังไงบ้างกับที่ฮ่องกง
ก็ก็ดีครับก็ก็ได้ช่วยซื้ออาหารเองก็รู้สึกดีเหมือนกัน
เออ
เพราะอย่างตอนนี้บวชก็ต้องรอญาติโยมมา ประมาณนี้
เออ
ไปงานก็สนุกครับ
เวลาเราหวานหวานเยอะๆอย่างเงี้ยเพื่อนเพื่อนเขาไม่หนีกับเราบ้างเหรอคะเขาไม่แบบ
เนี่ยก็
แซวหรือ
หมั่นไส้เราอะไรอย่างเงี้ย
พอบ้างอะไรบ้าง
ผมผมไม่แน่ใจว่าดาวิกาตอนนี้บล็อกผมหรือยังนะ
เออ
อ๋อ
หลังๆไม่ค่อยมากดไลค์แล้ว
ใช่ไหมเขารู้เขารู้สึก
อาจจะ อาจจะรำคาญเหมือนกัน
เอางูขวางตาอย่างนี้เหรอ
เออใช่ครับเป็นไปได้
เอ อ
แล้วเรารู้สึกว่าเราก็หวานเกินจนแบบว่าเออสมควรจะต้องโดนอย่างนั้นแหละอะไรอย่างเงี้ย
ก็ไม่นะก็มีแฟนคนเดียวก็อยากแสดงความรักไปเยอะ
อย่างนี้คือต้องรอให้ผมยาวก่อนถึงจะแต่งงานหรือว่ายังไง
เฮ้ย
ก็ก็ก็บอกจังหวะเหมาะก่อนแล้วกันครับผม
อ่า อีกนานไหมคะ
เพราะคนก็รอแล้วไง
ว่า ประมาณปีสองปีแล้วกันขอเวลาเตรียมตัวก่อนแต่รู้สึกว่า
ไม่เกี่ยวกับผมไม่เกี่ยว
ผมตรงนี้ก็โอเคเหมือนกันสระสระผมแล้วมันแห้งไว
เอ อ เออ
ไม่ต้องเสียค่าช่างผม
เขาแซวมาเขาแซวเรื่องผมมา
ผม ผมสึกออกมา ไปไปไปงานถ่ายแบบครับผมแล้วก็สเปรย์ผมสีทองเลย
อ่ะ
เสร็จปุ๊บเหมือนต้องไปงานต่อตอนเย็นอีกทีนี้เหมือน เหมือนใช้ใช้ใช้ cleansing อ่ะเช็ดผม แล้วผมออกแต่ว่าสเปรย์มันติดหนังหัว
หัวทองหัว
ทีนี้ก็เลย หัวหัวทองก็เลยแวะไปที่ร้านสระผมทีนี้ก็ไปร้านสระผมแล้วก็รู้เลยพี่โบนคนพาไป ไปร้านสระผมคือผมคือสีไม่มีแล้วนะคือแค่หัวข้างในทองอ่ะ
เออ
สระมาหกร้อย
โอ้โห
นี่ผมมีผมไม่สระขนาดนั้นเลย ผมก็มีอยู่แค่เนี้ย
เรารวย รวยขนาดนี้
โอเคโอเค
แย้ใจจากแพง
เออแพงครับผม
ของเรื่องนี้ได้เรื่องสระผมแพงหกร้อยร้องเรียนสคบ
มาระบายมาระบาย
อ่ะโอเคถ่ายรูปค่ะ
ค่ะ
คนละห้านาทีค่ะ
เร็วหน่อย ตรงนี้นะครับมิวครับมิวมิวโอเค
อันนี้จะเป็นสว่างเนาะ
โอ้ยลูกนี้หล่อ
นิวหนึ่งสองโอเคค่ะ